เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 6 มกราคม 2565 ครับผ่านมาอีกหนึ่งสัปดาห์ จากการติดตามข้อมูลสถิติ ยอดวิวช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ กับเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ FC แต่ละฝ่าย การวิพากษ์วิจารณ์จากช่องต่างๆในเรื่องราวของลุงและป้า ทั้งนี้เพื่อนๆ FC ก็คงจะรู้ดีว่า อะไรคือความจริง เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ก็คงจะใช้วิจารณญาณพิจารณาดูว่าเรื่องเป็นอย่างไร เรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนที่ไม่เป็นความจริง ก็ต้องลองวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลนะครับ และเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อยอดวิวของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่หรือไม่อย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันครับ คลิปแรก สวัสดีปีใหม่ 2022 ยอดวิว 8,491 ครั้ง ยอดไลค์ 2,200 ไลค์ คลิปต่อมา สร้างภาพต่อ ยอดวิว 39,105 ครั้ง ยอดไลค์ 6,700 ไลค์ คลิปต่อมา ตำโพด ตำโพ ตำโอ้โห อลังการ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 5,823 ครั้ง ยอดไลค์ 1,300 ไลค์ คลิปต่อมา แอดมินโทรด่วนหาป้า มีอะไรใครสั่งมาปลายทางหรือเปล่า แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 13,051 ครั้ง ยอดไลค์ 2,900 ไลค์ คลิปต่อมา จัดรอบค่ำ ยอดวิว 30,101 ครั้ง ยอดไลค์ 6,400 ไลค์ คลิปต่อมา พร้อมลุยค่ะป้า ยอดวิว 31,590 ครั้ง ยอดไลค์ 6,200 ไลค์ คลิปต่อมา ลุยลุยออฟฟิศ คิดแบบป้าโอเคไหม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 16,000 ครั้ง ยอดไลค์ 3,100 ไลค์ คลิปต่อมา รู้สาเหตุป้าตกใจ คุณตาวัย 80 เดินทางมาถามหาลุงป้าตามลำพัง แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 23,859 ครั้ง ยอดไลค์ 5,500 ไลค์ คลิปต่อมา รออยู่นะคะ ยอดวิว 34,800 ครั้ง ยอดไลค์ 8,100 ไลค์ คลิปต่อมา น้ำมนต์งอแงอะไร ฮาหนักปลาทูไหม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 13,418 ครั้ง ยอดไลค์ 3,300 ไลค์ คลิปต่อมา ยายลองมา ฮาแล้วลุง FC ฝากอะไรมา แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 21,815 ครั้ง ยอดไลค์ 4,500 ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดีวันทำงาน ยอดวิว 14,400 ครั้ง ยอดไลค์ 3,400 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2022 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มีจำนวน 411,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 86,750,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 22,100 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน 2,066 คลิป มาดูความแตกต่างกันครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ต่างจากสัปดาห์ก่อนอย่างไร ในสัปดาห์ก่อนเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มีจำนวน 410,000 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 411,000 คน ผ่านมา1สัปดาห์จำนวนผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เพิ่มขึ้น 1,000 คน ในส่วนของผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2021 มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 85,960,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 86,750,000 ครั้ง ผ่านมาเพียง1สัปดาห์ จำนวนผู้เข้าชมช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เพิ่มขึ้น 790,000 ครั้ง ไม่น้อยเลยครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มากกว่าในคลิปที่แล้ว ข้อมูลสำหรับคลิปก่อนเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2021 สัปดาห์นั้นมีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 470,000 ครั้ง แต่ในสัปดาห์นี้มีจำนวนเพิ่มสูงถึง 790,000 ครั้ง มากกว่าสัปดาห์ก่อน 320,000 ครั้ง แสดงให้เห็นว่า มีจำนวนผู้ติดตามสนใจเข้าชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ก็อาจจะมีสาเหตุหลายๆอย่าง ทั้งเพื่อนๆ FC และผู้สนใจที่คอยให้กำลังใจ ลุงกับป้ามาโดยตลอดนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องของความเข้าใจในเหตุและผล ที่ทำให้เพื่อนๆ FC และผู้สนใจ ที่คอยติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กลับเข้ามาติดตามรับชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มขึ้นอีกกว่าเท่าตัว ทั้งนี้เพื่อนๆ FC ก็คงสบายใจครับ สำหรับกำลังใจที่ทุกๆท่านได้ส่งผ่านไปยังช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ด้วยการเข้าติดตามรับชมไลค์กดแชร์ ซึ่งในการเข้าชมในแต่ละคลิปก็จะสังเกตได้ว่า ทุกท่านจะเห็นโฆษณา การให้กำลังใจจากเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่สนใจเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า โดยการช่วยดูโฆษณาให้จบไม่กดข้ามโฆษณาเพียงเท่านี้พวกเราก็ได้ส่งกำลังใจให้กับลุงป้าแล้วครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไว้วางใจไม่ได้และยังมีการกลายพันธุ์ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ระมัดระวังตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้น ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามรับชมข้อมูลสถิติช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย